สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับฝ้ายนะคะ กับรายการ OTOP ไทย 365 วันค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ จะพามาดูผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหาร OTOP ไทยในระดับ 5 ดาวกันที่นี่ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้าน แล้วก็เป็นอาหารของท้องถิ่นที่นี่แท้ๆเลยนะคะ และเป็นอาหารประเภทปลาค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นตามฝ้ายไปเลยดีกว่าค่ะ ที่ Fai จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสในวันนี้นะคะ ก็คือปลาส้มฟักนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอาหารที่มีความแปลกแต่ว่าไม่ใหม่นะคะ เพราะว่ามีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดของเราแล้วล่ะค่ะ ปลาที่ว่านี้นะคะ มีรสเปรี้ยวหอมอร่อย เหมาะกับการประกอบอาหารหลาย ๆ อย่างทีเดียวค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ Fai ก็นั่งอยู่กับพี่ทรงศักดิ์ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มปลาส้มฟักป้าแอ้วแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะหนูถามก่อนเลย ปลาส้มฟักเนี่ยคืออะไรคะ
ปลาส้มก็คือรสชาติบ่งบอกถึงรสชาติ ส่วนคำว่าฟักเนี่ยจะเป็นภาษาพื้นเมืองพื้นบ้านของจังหวัด เอามารวมกันแล้วคือการหมักปลาให้มันเปรี้ยวโดยการสับ
แล้วปลาที่เราเอามาหมักให้เปรี้ยวเนี่ยเป็นปลาอะไรคะ
ใช้ปลาน้ำจืดจำพวกปลานวลจันทร์ปลายี่สกแล้วก็ปลาจีน
เริ่มต้นของการตั้งกลุ่มปลาส้มฟักป้าแอ้วเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนคะพี่
ก็คือเริ่มตั้งแต่คุณย่าขายปลาสดคุณย่าแอลค้าขายปลาสดมาก่อนขายไปเรื่อยเรื่อยๆคือปลาสดก็เริ่มเข้ามาเยอะเยอะขึ้นทำปลาเค็มก็แล้วอะไรก็แล้วปุ๊บตกลงกันว่าก็คือทำเป็นปลาส้มฟักก็คือเป็นวิธีการถนอมอาหารวิธีหนึ่งช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้ค่อนข้างนาน
คุณย่าแอล ถามถึงวิธีการทำบ้างดีกว่า ปลาส้มฟักเนี่ยเริ่มต้นจากยังไงคะพี่
อันดับแรกเลยก็คือต้องเริ่มจากเราคัดเลือกเนื้อปลา ก็คือที่นี่ต้องเน้นวัตถุดิบที่สดสะอาด
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมีข้าว มีเกลือ มีกระเทียม
ค่ะ
แล้วก็เครื่องปรุงรสผสมคลุกเคล้ากันนวดกันไปประมาณ 15 นาทีปุ๊บก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน ก็จะเริ่มทานได้ก็คือ
ค่ะ อันนี้เราส่งไปขายที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คือมีตลาดทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
โกอินเตอร์ไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาเป็นว่าฟังขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ Fai อยากจะสืบสานภูมิปัญญาของคุณยายแอล
ครับ
บ้างอะไรบ้างติดตัวไว้ ขออนุญาตทำแต่ขอทำแบบ ดั้งเดิมได้ไหมคะ
ดั้งเดิมนะได้เลยครับ
พี่ทรงศักดิ์อนุญาตนะ
อนุญาตครับเต็มใจครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะกับปลาส้มฟักป้าแอ้วค่ะ อ้าวได้ลงมือทำกันแล้วแน่นอนเลยตอนนี้ เริ่มจากการสับก่อน
ใช่ครับ
มันต้องสับยังไงคะคุณพี่คะ
เอาปลานี้มาสับจ้ะ
ก็สับได้เลยเหรอคะ
สับสับ สับได้เลยอย่างที่สับ
มันก็คล้ายๆหมูสับนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราแล้วไงต่อเอ่ยเกลือให้เกลือกับปลาเข้ากันใส่ข้าวใช่ไหมคะพี่
เกลือ ครับ ตัวข้าวเนี่ยจะเป็นแบบช่วยในเรื่องของการหมัก หลังจากนั้นมันเข้ากันดีปุ๊บเราก็ใส่กระเทียม
ชิมเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือปลาส้มฟักที่เราไปทอดมา อร่อยค่ะ เนื้อปลาล้วนๆ ก็ไม่ว่าการถนอมอาหารแบบนี้เนี่ยนะคะ ถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คุณย่าคุณยายก็สอนเรามานะคะ และเมื่อมาบวกกับภูมิปัญญาของคนรุ่นใหม่อย่างพี่ทรงศักดิ์แล้วเนี่ยนะคะ โอ้โหทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมีคุณภาพมากๆเลย ขนาดชาวต่างชาติเขายังนิยมรับประทานกันแล้วเราคนไทยก็ควรจะช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทยด้วยเนาะ วันนี้ขอบคุณพี่ทรงศักดิ์มากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ เดี๋ยว Fai ขอตัวจัดการกับปลาส้มฟักตรงหน้านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันค่ะกับรายการ OTOP ไทย 365 วันวันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มปลาส้มฟักป้าแอ้ว ติดต่อคุณประสิทธิ์เกิดบำรุง โทรศัพท์ 086 341 2219 036 412 219